เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ ถือเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์สินของคนจีนค่ะ แม้ว่าจะเกิดยุคหลังของเทพเจ้าองค์อื่น แต่ก็ได้รับความนิยมในการไหว้ในเทศกาลตรุษจีนอย่างมาก เพราะเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องความเฮงและโชคลาภความมั่นคงค่ะ อย่างสมัยก่อนนะคะ จะเห็นว่าผู้คนเนี่ยจะเอาผ้าเอาหยกเอาทองคำมาไว้ข้างๆองค์เทพ แต่ณปัจจุบันนะคะใช้เป็นกระเป๋าสตางค์หรือสมุดบัญชีนั่นเองค่ะ ตำนานประวัติเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนะคะ เป็นเทพที่ประชาชนหลายประเทศมีความเคารพนับถือค่ะ อย่างเช่นประเทศจีน ทิเบต ฮ่องกง ญี่ปุ่น มาเลเซีย สิงคโปร์ และมาเก๊า ตำนานหนึ่งเนี่ยก็เล่าว่าเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ยุคสามก๊กค่ะ โดยเสด็จลงมาโลกมนุษย์ปีละหนึ่งครั้งช่วงปีใหม่ ในเวลาประมาณห้าทุ่มถึงตีหนึ่งของวันขึ้นปีใหม่ค่ะ การตั้งโต๊ะบูชาที่โล่งแจ้งหน้าบ้าน ก็เป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นค่ะ การไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอียนะคะ ถือเรื่องทิศทางและเวลาเป็นอย่างมากค่ะส่วนอาหารที่ใช้เซ่นไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอียนะคะ จะเป็นผลไม้ อาหารเจ ขนมที่มีสีสันสวยงาม แต่ไม่มีอะไรที่ทำจากเนื้อสัตว์ และด้วยยุคใหม่สายมูนะคะ ก็มักจะนำสมุดบัญชี กระเป๋าสตางค์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินมาตั้งข้างๆ ขณะที่ตั้งโต๊ะไหว้บูชาค่ะ และเมื่อธูปดับลงนะคะ จะเอากระถางธูปเนี่ยยกเข้าไปไว้ในบ้าน เพื่อให้ควันธูปอบอวลอยู่ในบ้าน เสมือนกับเป็นพิธีอัญเชิญไฉ่ซิงเอียเข้าบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนของไหว้นะคะนั้นมีอะไรบ้างแอดมินจะขึ้นไว้ให้ทางหน้าจอนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดหยุดวิดีโอ และแคปเก็บไว้ใส่มือถือ แล้วนำไปใช้งานได้เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset